ตอนนี้ช่องพี่มีกลุ่มแล้วนะเออ ฟังเอาไว้ซะ อ๋อ ลืมบอกมีเสื้อขายด้วยนะ รีบไปซื้อกันด้วย ราคาย่อมเยาด้วย รีบไปซื้อกันซะ ลิงก์อยู่ด้านล่างนี่เอง
โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกๆคนด้วยเลยนะครับผมเนี่ยก็ทาง Evade เนี่ยนะครับได้แจกโค้ดนะครับผมเป็นโค้ดใหม่นะครับใครที่เห็นคลิปนี้อยู่นะครับก็รีบไปเติมกันด้วยนะครับเพราะว่าอายุของโค้ดนี้เนี่ยมันใช้ได้แค่วันเดียวนะครับพอหมดวันนี้ไปนะครับผมมันก็จะหมดอายุแล้วนะครับโอเคนะฮะโค้ดมันจะเป็นอะไรนะครับผมปั๊บไปดูกันเลยดีกว่าครับโอเคนะครับผมมาที่หน้าเมนูกันแล้วนะครับวิธีการเติมโค้ดนั้นไปที่ขวาล่างฮะมันจะเป็นรูปนกแบบนี้นะครับผมทุกๆคนแล้วเราก็กดเข้าไปเลยโอเคมาถึงหน้านี้แล้วนะครับผมเราก็กรอกโค้ดอยู่ตรงกลางนี้นะฮะนี่เลย insert code here นะครับแล้วเราก็ใส่ไปนะครับผมโค้ดที่เราจะใส่นั้นก็คือ barrier box นั่นเองนะฮะก็กด enter เข้าไปปั๊บ นี่เลยครับผมทุกๆคนนะฮะก็เราก็จะได้แต้มขาวมาอีกสี่สิบ point เลยด้วยกันนะครับได้เยอะมากๆเลยนะฮะใครที่เห็นคลิปนี้แล้วก็ต้องรีบไปเติมกันด้วยนะครับผมทุกๆคนนะครับไม่งั้นเนี่ยโค้ดมันจะหมดอายุแล้วนะฮะโอเคนะครับผมนะทุกๆคนนะครับถ้าหากชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะทุกคนนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงด้วยละกันนะครับแล้วก็อย่าลืมสั่งซื้อเสื้อด้วยนะครับลิงก์ก็อยู่ด้านล่างเช่นกันนะจ๊ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมเดี๋ยวลุงก็ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้มาบอกแค่โค้ดเฉยๆนะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวลุงขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ